เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup 12:05 น.โฆษกกระทรวงการคลังเผยโครงการคนละครึ่งประชาชนใช้จ่ายแล้ว 2,230 ล้านบาท ขณะสิทธิ์คงเหลือ 1,900,000 สิทธิ์ 12:24 น.จักรพล สส.พรรคเพื่อไทยชี้ PhuketSandbox ฟางเส้นสุดท้ายวัดการท่องเที่ยวไทย รอดหรือร่วง จี้รัฐบาลเร่งพยุงเศรษฐกิจ 12:32 น.ตำรวจเร่งล่าโจรชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อในซอยอิสรภาพ 21 และชิงเงินหนุ่มใหญ่ในซอยอรุณอมรินทร์ 41 ช่วงกลางดึก จ่อขอศาลออกหมายจับ ล่าสุด 12:46 น.รถเมล์สาย 8 ในตำนานซิ่งเสียหลักชนเสาไฟฟ้าล้ม 7 ต้นช่วงโค้งสนามกีฬาคลองจันทน์เจ็บ 2เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup